สวัสดีตอนเช้าวันอังคารนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่นะครับแจ่มใสนะครับ ดูฟ้าแล้วนะครับ เมื่อวานนี้ก็เจอฝนทั้งช่วงบ่ายและก็ช่วงเย็นนะครับ ก็ถือว่าค้าขายก็ถือว่าลำบากนะครับ คนทำงานก็คงลำบากเช่นกันนะครับ ทุกอาชีพนะครับในการเดินทางถ้าฟ้าฝนตกนะครับ ก็จะเดินทางลำบาก แต่อาชีพหนึ่งนะครับที่ยังดีก็เป็นอาชีพเกษตรกร ที่รอฟ้ารอฝนนะครับนะครับ ฝนตกมาก็จะทำให้ความดีในระดับ หนึ่งนะครับ ก็ความมาดีในอีกระดับหนึ่งนะครับ ของอาชีพมันต่างกันนะครับ ก็ส่วนมากก็จะให้ประโยชน์สำหรับคนหมู่มากนะครับ นะครับ ร้อนก็เหมือนกันนะครับ ร้อนนี่ก็จะทำให้เราตากเสื้อผ้าหรือว่าทำให้เราเห็นแสงสว่าง นะครับ อะไรต่างๆนะครับ ก็จะทำให้เรา นี้นะครับ อยู่ในโลกนี้นะครับ หนาวก็เช่นกันนะครับ ความหนาวนี่ก็จะทำให้เรานะครับ มีความรู้สึกว่าเย็นนะครับ สบายคลายร้อนไปได้ นะครับ แต่ถ้าหนาวมากๆก็ไม่ไหวครับ มันก็ จับใจเช่นกันนะครับ ทุกอาชีพไม่ว่าจะอาชีพอะไรต่างๆนะครับ มันก็มีความดีทั้งความไม่ดีอยู่ในตัวนะครับ นะครับ เราก็ต้องแสวงหาแต่ความที่ดีนะครับ ความไม่ดีเราก็ต้องไม่แสวงหานะครับ นะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับนะใครที่คิดดีทำดีพูดดี นะคิดแต่สิ่งที่ดีๆ ท่านก็ถือว่าท่านคิดเป็นบวกนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ ท่านคิดนะครับในสิ่งที่ไม่ดีท่านก็คิดในลบนะครับ ก็จะทำให้เรา มีชีวิตที่ลบไปด้วยนะครับ นะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ มันอยู่ที่ความคิดของเราเช่นกันนะครับ ถ้าเราคิดดีผลกระทำของเรามันก็จะดีนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ นะฮะก็ให้ทุกท่านนะครับนะสุขสมบัติทุกประการนะครับโชคดีมีชัย ตลอดในการทำงานเดินทางให้รอดปลอดภัย นะแล้วก็สิ่งต่างๆนะขอให้สุขสมหวังดังใจหมายปองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับนะชอบก็กดไลค์กดแชร์โชคดีมีชัยทุกคนครับ